CosmeticTalkByBJCSpecialties Podcast ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอาง โดยทีม Cosmetic Ingredients จาก BJCSpecialties สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CosmeticTalkByBJCSpecialties ค่ะ หลังจากที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ลดลง ช่วงนี้มีใครกลับไปทำงานที่ออฟฟิศกันแล้วบ้างคะ แล้วคุณผู้ฟังดูแลตัวเองกันอย่างไรบ้างเอ่ย เชอรี่เชื่อว่าแทบจะทุกคนค่ะ ต้องใส่แมสเกือบตลอดเวลา ล้างมือบ่อยขึ้น พกแอลกอฮอล์เจลติดตัว อยู่ห่างกัน 1-2 เมตร ถึงแม้ว่าจะทำได้ยากนิดนึงนะคะ ตอนขึ้นรถสาธารณะ วันนี้คุณหยุยพรพันธ์วงคำ Technical Sales Representative จาก BJCSpecialties นึกถึงตัวช่วยตัวหนึ่งค่ะ ที่เหมาะกับช่วงนี้มาก นั่นก็คือ Cranberry Pro เลยจะนำมาแชร์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ขอเกริ่นนิดนึงค่ะว่า Cranberry Pro เป็นตัวควบคุมไบโอฟิล์มที่มาจากธรรมชาติ และมีความเป็นออร์แกนิกอีกด้วย แล้ว Cranberry Pro มีการทำงานอย่างไร เราไปฟังคุณหยุยกันเลยค่ะ
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในทุกภาคส่วน ในธุรกิจเครื่องสำอางก็เช่นเดียวกันค่ะ พบว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มซานิไทเซอร์ แอลกอฮอล์เจล hand wash ได้รับความนิยมมากขึ้น เพื่อนำมาใช้ในการฆ่าเชื้อ ชำระล้าง ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครั้งนี้จะขอนำเสนอสารสำคัญที่มาจัดการกับไบโอฟิล์มค่ะ เพราะการจัดการกับไบโอฟิล์มเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้ เนื่องจากจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย ฟังไจหรือว่าไวรัส เมื่ออาศัยอยู่ที่ใดแล้ว จะมีการสร้างสารอย่างพวกน้ำตาล โพลีแซคคาไรด์ไขมันโปรตีนต่างๆ ออกมานอกเซลล์ ล้อมรอบตัวเองเอาไว้เป็นไบโอฟิล์มและอาศัยอยู่ในนั้น ไบโอฟิล์มจะช่วยให้จุลินทรีย์เกาะติดอยู่พื้นผิวบริเวณนั้นได้ดีขึ้น ทำหน้าที่เสมือนบ้าน เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยในการดำรงชีวิต การเจริญเติบโต การแพร่ขยายพันธุ์ หรือแม้แต่ใช้เป็นที่หลบภัยจากพวกแอนตี้แบคทีเรียบางชนิด ยิ่งจุลินทรีย์ขยายพันธุ์ได้ดี ก็จะสามารถสร้างไบโอฟิล์มที่แข็งแกร่งทนทาน ทำให้แอนตี้แบคทีเรียบางชนิดออกฤทธิ์กับมันได้น้อยลง แต่ในความเป็นจริง ร่างกายของมนุษย์มีทั้งจุลินทรีย์ที่ดีและไม่ดีอาศัยอยู่รวมกัน หากยับยั้งการเจริญหรือฆ่าจุลินทรีย์ทั้งหมด ก็อาจจะทำให้เสียสมดุลหรือเกิดความผิดปกติได้ ดังนั้นเราจะต้องจัดการกับมันอย่างชาญฉลาด นั่นคือการยับยั้งจุลินทรีย์ที่ไม่ดีและรักษาสมดุลบนผิวของเราไว้ค่ะ ครั้งนี้ทาง BJCSpecialties จะขอแนะนำสารสำคัญที่จะเข้ามาจัดการกับไบโอฟิล์ม นั่นคือ Cranberry Pro Cranberry Pro เป็นสารสกัดจากแครนเบอรี่ออร์แกนิกประเทศแคนาดา ผ่านกระบวนการศึกษาค้นคว้าวิจัย และกระบวนการผลิตจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อันดับแรก ทางผู้ผลิตได้มีการศึกษาวิจัย ตรวจวัดโครงสร้างสารสำคัญที่มีอยู่ใน Cranberry Pro ด้วยวิธี HPTLC หรือว่า High Performance Thin Layer Chromatography พบสารสำคัญที่มีความจำเพาะต่อการสร้างไบโอฟิล์มดังนี้ค่ะ 1. ไมริเซติน โครงสร้างสารสำคัญที่อยู่ในกลุ่มของฟลาโวนอยด์มีคุณสมบัติเป็น anti-adhesive เข้าไปยับยั้งกระบวนการสร้างโพลีแซคคาไรด์หรือว่าไบโอฟิล์มของจุลินทรีย์ เพื่อลดประสิทธิภาพการเกาะติดของจุลินทรีย์บนพื้นผิวหรือเนื้อเยื่อต่างๆ 2. โพรไซยานิดิน A2 โครงสร้างสารสำคัญกลุ่มโพรไซยานิดิน ที่จะเข้าไปจับประจุของธาตุเหล็กในไบโอฟิล์ม เข้าไปแทรกแซงโครงข่ายของไบโอฟิล์มทำให้ประสิทธิภาพของไบโอฟิล์มลดลง 3. Queen Bee Acid โครงสร้างสารสำคัญที่จะเข้าไปกระตุ้นให้เกิดการสลายตัวของไบโอฟิล์มได้ จากการค้นพบโครงสร้างทั้ง 3 นี้ แสดงว่า Cranberry Pro มีคุณสมบัติในการยับยั้งไบโอฟิล์มทำลายโครงสร้างและสลายไบโอฟิล์มที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาประสิทธิภาพการทำงานของ Cranberry Pro โดยการเลี้ยงจุลินทรีย์ 2 ชนิด ตัวแรกคือ Staphylococcus epidermidis ซึ่งเป็นเชื้อประจำถิ่น หรือว่าแบคทีเรียที่อาศัยอยู่บนผิวของมนุษย์อยู่แล้ว และ Cutibacterium acne ชื่ออย่างเป็นทางการของ P. acne แบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหลักในการเกิดสิวอักเสบ ซึ่งเราไม่ต้องการ เราจะมาวัดด้วยกัน 2 แบบค่ะ 1. Planktonic คือการวัดปริมาณของจุลินทรีย์ที่ล่องลอยอยู่ในอาหารเลี้ยงเชื้อ โดยวัดจากค่าการดูดกลืนแสง 2. Adherence คือการวัดปริมาณจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในไบโอฟิล์มด้วยคริสตัลไวโอเลตเราจะใช้ Cranberry Pro 0.5% เทียบกับ Control พบว่าการเจริญเติบโตของ Staphylococcus epidermidis จุลินทรีย์ที่เป็นมิตรต่อผิว มีปริมาณมากกว่า Control โดยเฉพาะอย่างยิ่งปริมาณที่อาศัยอยู่ในไบโอฟิล์ม ส่วน C. acne จุลินทรีย์ที่เราไม่ต้องการ พบว่ามีปริมาณน้อยกว่า Control โดยเฉพาะอย่างยิ่งปริมาณที่อาศัยอยู่ในไบโอฟิล์ม จากการทดสอบดังกล่าวสามารถสรุปได้ว่า Cranberry Pro ไม่ได้มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์โดยตรง แต่จะออกฤทธิ์ในการควบคุมไบโอฟิล์มอย่างชาญฉลาด โดยเลือกที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการเจริญของจุลินทรีย์ที่ดี และยับยั้งการเจริญจุลินทรีย์ที่ไม่ดีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น หากท่านไหนที่กำลังมองหาสารสำคัญ ที่สามารถยับยั้งและควบคุมจุลินทรีย์จากธรรมชาติ ดูแลผิวอย่างอ่อนโยน ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง หรือเข้าไปรบกวนสมดุลของผิว Cranberry Pro จะเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณคุณหยุยค่ะ ที่มาแชร์ข้อมูลดีๆ ให้กับคุณผู้ฟังของเราได้ฟังในวันนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Cranberry Pro Active Ingredient ที่มาจากผล Cranberry Organic ทำหน้าที่เป็น Natural Biofilm Control หรือตัวควบคุมไบโอฟิล์มจากธรรมชาติ ช่วยทำความสะอาดผิว รักษาสมดุลจุลินทรีย์ที่อยู่บนผิวตามธรรมชาติ แต่ไม่ทำลายจุลินทรีย์ประจำถิ่น สามารถใช้ได้กับผลิตภัณฑ์ดูแลจุดที่มีการสะสมของไบโอฟิล์ม เช่น ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า ผิวกายและจุดซ่อนเร้น ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมของ Cranberry Pro สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook Page @CISpecialties หรืออีเมลมาได้ที่ infocispecialties@bjc.co.th ได้เลยค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัย หรือต้องการติชมให้กำลังใจพวกเรา สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างค่ะ พวกเรายินดีรับฟังและนำไปปรับปรุงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง CISpecialties และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ สามารถเข้าไปติดตามอัปเดตข้อมูลต่างๆ และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page @CISpecialties ส่วนใครที่เป็นลูกค้าของ BJCSpecialties อยู่แล้ว สามารถติดต่อกับเซลล์ที่ดูแลได้โดยตรงเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ